เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบว่าทุกสัญชาติเลย
มีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่าง
เข้าไปนี่คือมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นทุกอย่างเลย
ใช่
นะคะ
นี่เลย เป็น FX4 Max นะครับ เป็น FX4 Max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Ford เดี๋ยวยังไงเราขับไปกิน
ไม่เคยนั่งเลยนะเนี่ยคันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมไปนะครับ
หนูนานะคะ
ครับ ก็วันนี้ เรามีร้านเด็ด มาแนะนำร้านเปิดใหม่
ร้านเปิดใหม่
นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปลองชิมเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบว่า ทุกสัญชาติเลย
มีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่าง
เข้าไปนี่คือมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นทุกอย่างเลย
ใช่
นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แต่วันนี้ เรามียานพาหนะคู่ใจก็คือนี่เลย เป็น FX4 Max นะครับ เป็น FX4 Max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Ford เดี๋ยวยังไงเราขับไปกิน
ไม่เคยนั่งเลยนะเนี่ยคันนี้อยากไปลองมากเลย
ไม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่จะได้ทั้งลองนั่งแล้วก็ลองขับ
ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับ
ไปกันเลยหิวแล้วอยากไปดูด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถ Ford Ranger FX4 Max นะครับ อันนี้เราก็แบบเราจะมาลองขับแบบสถานการณ์จริงกันเนาะว่า ตัวรถอ่ะ มีสมรรถนะเป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้เรามีเจ้าหญิงเบาะหลังรถนะครับ
เจ้าหญิง
มาลอง feeling ของรถด้วยว่าการที่มีช่วงล่างเป็นโช้คฟ็อกอ่ะ มันนุ่มนวลขนาดไหนเนี่ยผู้หญิงนั่งข้างหลังอ่ะนั่งได้จริงไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ขึ้น FX4 Max นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาบอกว่านิ่มนุ่มนะคะเป็นยังไงกับรถกระบะค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกับช่วงล่างก่อน ช่วงล่างอันเนี้ยมันจะมีเป็นช่วงล่างเป็นแบบโช้คฟ็อกนะครับ คำว่าโช้คฟ็อกเนี่ย มันจะช่วยใน การขับขี่นะครับ เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยจะมีสมรรถนะที่เกาะถนนมากขึ้นกว่ากระบะทั่วไป ทีเนี้ยมันจะเพิ่มความนุ่มนวลให้เราด้วยนะครับ ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนน ทางเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นคือการขับ FX4 Max หลายๆ คนจะคิดว่ากระบะยังไงมันก็กระโดดอยู่ดีไม่จริงนะครับ ยังไงถามข้างหลังได้เลย ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วค่ะก็ส่วนตัวเลยเป็นคนนั่ง ข้างหลังไม่ได้เพราะว่าเป็นคนเมารถมากนะคะแต่อันนี้ก็คือนั่งไปขยับแล้วก็เหมือนแบบนั่งบนรถเก๋งทั่วไปเลยแล้วก็นิ่มด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็จะบอก พี่หนูนาว่าการตกแต่งข้างใน เหมือนรถเก๋งไหมครับเพราะว่าพี่หนูนาใช้รถเก๋งอยู่นะครับเนี่ยการตกแต่งข้างในเนี่ยถึงแม้ว่าข้างนอกอาจจะดูแบบ บึกบึนแข็งแกร่งเนาะสไตล์รถฟอร์ดแต่ข้างในเนี่ยคือไม่แพ้รถเก๋งเลยนะ
แต่ feel ข้างในเหมือนนั่งรถเก๋งเลย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่ในเมืองแต่ถ้าสมมติว่าหมายความว่ามันนุ่มนวลในการขับขี่ในเมืองใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราไปออกทริป
นะคะ
เราก็สามารถใช้คันเดียวได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับไปลุยป่าลุยเขาอะไรอย่างนี้ได้เลยเพราะว่า FX4 Max มี ขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับขับเคลื่อน4ล้อของ Ford นี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้ว
น้องไปถามหน่อยสิที่เป็นข้างหน้านะที่ยกขึ้นมาอันนั้นเอาไว้ใช้งานอะไร
อ๋อ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น
ใช่
Switch Bank พี่หนูนา เป็น Switch Bank ที่ พี่หนูนาแบบเป็นสายแบบสายลุย สมมติถ้าเป็นสายลุยหรือว่าลูกค้าคนไหนเป็นสายลุยอย่างเงี้ย เขาอยากจะติด winch หน้ารถ หรือจะติดแบบสปอตไลท์บนหลังคา
ออกไปเดินป่าอย่างนี้ใช่ไหมออกทริป
สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย
อ๋อ
แบรนด์อื่นยังไม่มีเลยนะ มีเฉพาะ Ford และมีเฉพาะ FX4 Max
คือถ้าที่ฟอร์ดนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยถ้าคันนี้
ไม่ต้องเพิ่มแล้วครับ เรามีรองรับอุปกรณ์พวกนี้ให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อ FX4 Max ไปสบายเลย อยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็จัดการได้เลย แล้วก็หน้าจอก็เป็นแบบหน้าจอที่แบบรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ถึงแม้ว่าโอเคแหละตัวรถอ่ะมันจะไม่ได้มี Navigator มาให้จากโรงงาน แต่ว่าหน้าจอมันรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ซึ่งหมายความว่าเราก็สามารถ
เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อแล้วก็ดู Google Map
กับ Google Map อืม
ในหน้าจอได้เลย
เพราะปกติพี่ก็ทำแบบนั้นแหละก็คือแบบว่าใช้จาก Google Map อย่างเดียว
เนาะมันสะดวกกว่าเนาะ
มันง่ายกว่าค่ะแล้วก็
ใช่
มันรองรับแล้วนะคะ X4 Max ก็คือเสียบปุ๊บใช้ได้เลยเชื่อมต่อลิงก์
และเชื่อว่าพี่หนูนายังไม่เคยรู้ฟีเจอร์นี้เดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนี้ แอร์ 24 องศาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวไบร์ทจะสั่งให้พี่ดู โดยการรถคันนี้มันจะมีสั่งงานด้วยเสียง 23 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 23
ไหม
เอ้ยเลิศ
เนี่ยพี่หนูนาเคยเห็นไหมเนี่ยซึ่งหมายความว่าคนที่ใช้รถฟอร์ด เรา สามารถแบบขับอยู่เราไม่ต้องละสายตาจากถนนเลย เราร้อนเราสามารถสั่งงานได้เลยว่า 23 องศา แล้วนี่มีไฟหน้าอัตโนมัติด้วยครับ เวลาเข้าที่มืดไฟหน้าติดเองอัตโนมัติ
อ๋อเมื่อกี้พี่ก็ว่าพอเข้ามาใต้สะพานปุ๊บมืดปุ๊บมันเหมือนปรับให้ auto หมดเลย
นี่ ใช่ ไฟมันติดเลยครับ ฝนตกปุ๊บ ปัดน้ำฝนทำงานเลย เหมือนรถเก๋งทุกอย่าง ความสะดวกสบายมีให้ครบทุกอย่างใน FX4 Max ครับ ขับในเมือง ก็ได้ได้ความนุ่มนวลไปต่างจังหวัดก็ได้ได้ความแบบสมรรถนะในการขับขี่ความเร็วสูงไปลุยก็ได้ซึ่ง
ก็ครบ อืม
FX4 Max นี่คือได้ทุกโอกาสเลย ขับในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ลุยก็ได้ คุ้ม ลดราคาเท่าไหร่นะ1,100,000
ตอนนี้เหรอคะ
1,189,000นะครับใช้ได้ทุกโอกาสเลย
โอ้ราคาก็ดีด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ออกไปก็ใช้ได้เลยพร้อมลุย
ถูกต้อง
พร้อมเที่ยวได้เลยพรุ่งนี้แบบเดินทางได้เลยวันนี้รับรถไป
เพราะรถ ถูกเพราะว่ารถตกแต่งให้ครบหมดแล้ว แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ เนี่ย
นั่นน่ะสิว่าจะถามอยู่ไปไหนเนี่ย
พาพี่หนูนา พาพี่หนูนามา test มาลองนั่งข้างหลังเนาะ
อันเนี้ย
แล้วก็เนี่ยเรากำลังจะพาไปร้านมินิมาร์ทมาม่า
ผ่านแล้วแหละนั่งหลัง
เขาเพิ่งเปิดใหม่
อ๋อที่เห็นอยู่ว่าแบบว่าทั้งร้านน่ะมีแต่มาม่าหมดเลย
ใช่ มีทุกสัญชาติเลยไทยญี่ปุ่นเกาหลีอินเดีย
ถ้าอย่างนั้น
มีหมดเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ถ้างั้นขอนั่ง F4 Max ไปเลยได้ไหม
ได้ งั้นเดี๋ยว
ไปกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าที่ร้านนั้นน่ะมันจะมีมาม่า
อ๋อ
รสชาติไหนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาติไหนที่มันอร่อยถูกปากคนไทยบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านกันครับ ก็วิธีการใช้เครื่องนี้นะก็ซื้อถ้วยมาก่อนซื้อถ้วยมาแล้วมันจะมี QR code มันจะมี QR code แบบนี้ นี่นะครับเราก็เอามาสแกน QR code ตรงนี้ นะพอสแกน QR code เราก็สามารถกด start cooking ได้เลยแล้วน้ำมันก็จะมาแล้วก็จะเป็นแบบเดือดๆขึ้นมา ใช้งานง่าย นี่เสร็จแล้วอันหนึ่ง แล้วก็ทำเครื่องเลยแล้วก็ได้แล้วครับนี่ได้เส้นแล้ว
นี่อันนี้กินแบบแห้งไงพี่ก็เลยต้องมาปรุงเอง
อันนี้เป็นแบบแห้ง
ใช่
อันนี้เป็นรสอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเป็นเหมือนแบบรามยอนจาจังเมน
มันเหมือนแบบว่ามาหากิจกรรมซื้อมาม่าอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องมาหากิจกรรมทำ มันจะมีเครื่องปุ่มกดแบบว่าใช้ถ้วยอันเนี้ย นะคะก็วางไว้แล้วมันก็จะกด
อืม
auto เองเติมน้ำเติมอะไรเองแล้วก็เสร็จสำเร็จรูป
อร่อยมาก อร่อยอร่อยมาก
แต่ที่นี่เขาไม่มี
อืมอร่อยมาก
หอมมาก หอมจริงๆอุ้ยหอมจริงๆอ่ะ
เออพี่หนุ่มนะ
หอมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้พี่นั่ง FX4 Max อะเป็นไงบ้าง
คือมันได้ feel แบบว่า เหมือนคือเราเคยนั่งรถกระบะอยู่แล้วแหละทุกคนเคยนั่ง
อืม
พอเราไปนั่งเบาะหลังแถวหลังอะรู้สึกแบบว่ารถมันนิ่มแบบมันดูสบายมันดู นุ่มมันดูนิ่มอะมันดู
ต่างจากรถ ต่างจากรถกระบะทั่วไปใช่ไหม
ทั่วต่างแน่นอนอันเนี้ยต่างแน่นอนกล้าพูดเลย
อืม งั้นเดี๋ยวขากลับอ่ะ งั้นเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวไปให้พี่หนูนาขับ จะได้รู้ว่า
อุ้ยเราผู้หญิงจะขับกระบะได้เหรอ
เออ
เคยแต่นั่ง
เชื่อสิขับง่ายรถฟอร์ดคือแบบ มันใหญ่ก็จริงแต่ว่า
แล้วพี่เป็นตัวเล็กแบบว่าไม่ได้แบบคนตัวใหญ่ขับมองยังไงก็ไม่
ขับง่ายมากกว่ารถเก๋งเลย ขับง่ายขับง่าย เดี๋ยวรอดูแต่ว่าตอนเนี้ยขอกินก่อนหิว
คืออันนี้หอมมาก
หอมจริงๆเนี่ยไม่ไหวแล้ว
คือโฟ กัสอยู่ที่มาม่า
พอแล้ว กินเถอะ อ่ะถึงตาที่หนูนาขับแล้วแต่ที่หนูนาขับกลับ
เอ้ย ไม่เอา
ขับได้เชื่อดิ
รถกระบะ
เออขับได้
ผู้ชายขับผู้หญิงขับไม่ได้
ขับได้ ขับได้
อ่ะ
ลอง
กล้านั่ง
กล้า
อ่ะไป
เป็นไงบ้างพี่หนูนาได้ขับFX4 Max แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาในถนนสถานการณ์ ฝนตกหนักด้วยขับบนทางด่วนความเร็วสูงๆด้วยไหนพี่บอก feeling หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คือเอาจริงๆนะคือเหมือนขับรถเก๋งมากเลยอะไป คือแบบว่าความแบบว่าขับแบบว่าผู้หญิงขับกระบะอ๋อ feel เป็นแบบเนี้ยนี่เองแบบว่าทำไมมันแบบว่ามันง่ายไปหมดซะทุกอย่างเลยทั้งแบบว่าฟังก์ชันต่างๆทั้งในจะเรื่องแบบว่าคำสั่งเสียงที่แบบว่าน้องไปบอกว่ามันง่ายมากในการใช้แล้วก็ การเหยียบคันเร่งคือแบบว่าแตะเบาๆเลยแล้วก็รถมันก็แบบออกตัวไปได้ดีแบบคือชอบอ่ะแล้วก็แบบว่าแบบพอได้ขับกระบะรถมันสูงมันดูแบบ ว่ากว้างขวางดีอะคือแบบวิสัยทัศน์ในการขับมันก็เลิศอยู่นะ
อ๋อพี่หมายถึงว่า มันไม่ต่างจากรถเก๋งที่พี่ใช้อยู่ปัจจุบันถูกป่ะ
ใช่แต่เอาจริงๆนะพูดแบบว่าไม่ได้เอ็นเอียงเข้าข้างอะไรเลยนะ ขับสบายกว่ารถเก๋งอีกด้วยซ้ำเนี่ย
อ่า
เออ
นี่ไงถึงบอกว่าพูดจริงๆอ่ะ ผู้หญิงบางคนอ่ะที่แบบตัวเล็กๆอ่ะเห็นรถเห็นไซส์รถแบบรถฟอร์ดแบบคัน
ใช่
มีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจะกลัวเอาจริงๆอ่ะเนี่ยขับง่ายมากเลยอยากให้มาลอง
ก็กลัว อืม
อยากให้มาลองขับกันมากเลยที่ พอได้ลองแล้วอ่ะจะรู้ว่ามันขับง่ายทุกอย่างมันสบายไปหมดมีระบบอำนวยความสะดวกต่างๆครบหมดเลย
แล้วคือเนี่ยพอออกมาปุ๊บนะก็คือฝนตก
อ่า
แต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่าระบบมันทำงานของมัน
อ่า
auto แบบว่ามันไม่ต้องมานั่งเพราะเราอ่ะพอขึ้นกระบะใช่ไหมพอเราได้ขับนะก็มีความกังวลแล้วว่าจะขับได้ไหมแล้วต้องมานั่งปรับแอร์หรือว่าต้องมานั่งปัดน้ำฝนใน step ที่แบบว่าช้ากับเร็วอีกอย่างเงี้ยค่ะไป
อ๋อ เนาะนี่ไม่ต้องเลยทำงานให้เอง
ไม่ต้องเลยอันนี้คือแบบว่าดูแลหมดทุกอย่าง
ใช่ นี่คือดูแลพี่หนูนาอยู่นะ
เออใช่
ก็คือเข้าที่มืดไฟหน้าก็ติดให้
ใช่ใช่ใช่
ฝนตกตอนเนี้ยปัดน้ำฝนก็ปัดให้
ใช่
มันดูแลครบหมดเลย
ใช่ คือไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่ขับให้ดี
ขับอย่างเดียว
ขับให้ดี ขับไปเรื่อยๆนะคะ ที่เหลือคือ ฟังก์ชันรถดูแลหมดเลย
ใช่
เอออันนี้ก็ชอบดีนะ เพราะว่าคือพี่อ่ะจริงๆแล้วคือแฟนพี่มีแผนนะว่าจะออกรถอยู่แล้วด้วยออกรถกระบะอีกคันนึงนะก็ลองดูหลายๆอย่างดูอยู่นะคะแล้วพอมาเจอ FX4 Max อะน้องไป
อ่าฮะ
คือแบบว่าทั้งเนี่ยวันเนี้ยได้มาลองขับครั้งแรกแล้วคือจริงๆไม่เคยลองขับรถกระบะเลยนะ แล้วก็จริงๆก่อนหน้าเนี้ยพี่รู้มาแล้วว่าเขามีดอกเบี้ย0%ด้วยน้องไปผ่อน นานถึง60เดือนคือเอ้ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่เราอะก็ยังไม่มั่นใจเพราะเรายังไม่เคยได้ลองขับไง
อ่า ใช่ ใช่
เออพอได้มาลองขับแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันดีแล้วก็ตอบโจทย์เราด้วย
คือถ้าพูดถึง รถฟอร์ดอ่ะอันเนี้ยก็จะบอกพี่หนูนาว่าเอาจริงๆอ่ะคือตัวรถอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่จริงๆการซื้อรถหนึ่งคันอ่ะมันก็ต้องดูเรื่องบริการหลังการขายด้วยเนาะทีเนี้ยถ้าเราอ่ะ
ค่ะ ใช่
ซื้อรถฟอร์ดอ่ะแล้วเราอยากจะแบบมั่นใจในแบบว่า
ค่ะ
บริการหลังการขายอ่ะมันต้องที่ dealer RMA เท่านั้นนะ เพราะว่า
ใช่
RMA เราอ่ะมี3สาขา มีกัลปพฤกษ์มีพระราม5พระราม4ทีเนี้ยไม่ว่าจะ
อ่า
ลูกค้ารับรถใหม่ รับรถออกไปแล้วหรือมีการแบบบำรุงรักษาต่างๆอะเราดูแลทุกอย่างหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรเรามีซ่อมสีตัวถังให้หมดแล้วก็คือครบวงจรเลยถ้าลูกค้าจะซื้อฟอร์ดอะ
ค่ะ
แนะนำว่าต้องเป็น RMA เท่านั้นครบวงจรทุกอย่างเราดูแลทุกอย่างเลย
มีซ่อมสีและตัวถังด้วยเหรอน้องไปที่นี่
มีครับมี
อ๋อ
เรามีรองรับลูกค้าทั้งสามสาขาเลย
อ๋อพี่นึกว่ามีแค่โชว์รูมขายอย่างเดียวคือมีหมดเลย
ไม่ครบวงจรครับลูกค้าอยากจะช่าง service เราก็ชำนาญนะเราคือแบบ ซ่อม รถเคสแต่ละเคสนี่คือแบบแก้ปัญหาจบทุกเคส อันเนี้ยผมกล้าพูดเลยเพราะว่าอันเนี้ยลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้บริการอ่ะเขาก็ happy ออกจาก RMA ไปคือทุกอย่างครอบคลุมหมดเลยไม่มีอะไรต้องกังวล ใช่
ก็จริงๆแล้วเพื่อนพี่เขาก็แนะนำมานะที่นี่บอกว่าให้มาลองดูเงื่อนไขโปรโมชั่นแล้วก็ให้น้องๆฝ่ายขายค่ะได้ดูแล เพราะว่าน้องๆเห็นที่นี่เขาบอกว่าน้องๆน่ารักน้องๆเซลล์น่ารักน้องๆศูนย์บริการก็ดี
ใช่ครับ
ได้ค่ะก็วันนี้ค่ะก็ขอบคุณน้องไปนะคะได้แบบเปิดประสบการณ์พี่มาขับกระบะ
ยินดีมากเลยจริงๆก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกอยากให้ลูกค้าหลายๆคนที่แบบคิดว่ารถฟอร์ดขับยากอ่ะให้มาลองขับดูเซลล์ที่ปรึกษาการขายนะทั้ง3สาขาเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงจะทิ้งเบอร์ข้างไว้ข้างล่างใต้คลิปให้ทั้ง3สาขานะแล้วก็ลองติดต่อนัดทดลองขับได้เลยเซลล์จะขับรถไปให้ถึงที่บ้านเลย
ได้ค่ะ
นะครับไปลองทดลองขับกัน ก็ อยากให้รู้ feeling ของ มันเป็นกระบะแหละแต่ว่ามันเป็นกระบะที่ ไม่มีใครเหมือนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความ ทนทานนะครับออปชั่นต่างๆหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆอันเนี้ยผมมั่นใจว่า มีแค่ฟอร์ดอะที่ให้ลูกค้าได้ ครับ
ค่ะพี่จะขับวนที่ยูเนียนมอลล์อีกรอบหนึ่งพี่จะวนรอบกรุงเทพ
เอางั้นเหรอ
ใช่เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ยังอยากขับอยู่เลยมันสบาย
อ๋อก็งั้นปล่อยลงก่อนเดี๋ยว
พี่ยังไม่ลงนะน้องไปเป็นเพื่อนพี่ก่อน
<laughs> ได้ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะคลิปหน้าถ้าคลิปหน้าเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ทริปหน้าบอกเลยว่าเราอาจจะมีไปที่แบบตะเวนหาร้านต่างๆที่แบบว่าชิคชิคคูคูกับรถฟอร์ดอีกนะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับยังไงลาไปก่อนครับ
ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะวันนี้ขอไปสนุกกับการขับ FX4 Max ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ